ครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง JZ Carving นะครับเรามีผลงานงานแกะสลักจากเขาควายเผือกนะครับผมเป็นเขาควายเผือกที่ผิดแปลกที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับ วันนี้เราก็ได้นำเขาควายเผือกมาจัดทำเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเครื่องประดับครับ วันนี้เรามาในแนวนะครับผมแนวหัวสร้อยนะครับ เพื่อเป็นตัวกลางทำสร้อยแขวนคอครับ สามารถนำไปแขวนพระ หรือว่านำไปแขวนวัตถุมงคลตามใจที่ท่านต้องการได้นะครับผม งานวันนี้เราก็เป็นงานที่มีหลากหลายนะครับ ที่ทำจากเขาควายเผือก อย่างแรกก็มีนะครับ แมงสี่หูห้าตานะครับผมเป็นแมงสี่หูห้าตาทำเป็นตัวกลางร้อยสร้อยนะครับผมก็งานแกะขึ้นมาเป็นแมงสี่หูห้าตานั่งนะครับผมตาติดพลอยแดงนะครับ เพื่อ นำไว้เป็นที่เพื่อนำไว้เป็นสร้อยตัวกลางสร้อยไว้แขวนพระอะไรได้นะครับผมแล้วก็ก็ตามความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วชิ้นต่อไปครับชิ้นต่อไปนั้นก็เป็น งานที่แกะสลักเขาควายเผือกเหมือนกันนะครับผมที่แกะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับผมพระพิฆเนศเป็นปลายเขานะครับ ที่แกะพระพิฆเนศนั่งนะครับ แล้วก็อาวุธต่างๆนั้นเราก็ใช้ประดับประดาด้วยของทนสิทธิ์ครับที่เรียกว่า งาช้างนะครับผมมาประดับตกแต่งเพื่อให้เกิดความเข้มขลังความสวยงามนะครับ งานของเราเป็นนั้นเป็นเครื่องประดับด้วยเป็นเครื่องรางของขลังด้วย ก็ตามความชอบนะครับ แต่ละบุคคลนะครับที่จะนำไปสวมใส่แต่ละ วิธีการนะครับสถานการณ์ต่างๆ เพื่อความสวยงามหรือว่าความเข้มขลังครับ และอีกชิ้นหนึ่งครับ ชิ้นนี้เป็น หัวช้างนะครับผมเป็นเศียรช้างหัวช้างที่มีพระพิฆเนศนั่งอยู่บนเศียรช้างนะครับ ก็เป็นงานหนึ่งชิ้นที่ออกแบบลงตัวนะครับผมที่เราพูดได้เลยว่างานของเรานั้น ไม่มีที่ไหนครับไม่ซ้ำใครเพราะงานเราออกแบบเองแกะสลักเอง แล้วก็เป็นชิ้นเดียวในโลกเท่านั้นแต่ละชิ้นงานจะไม่เหมือนไม่ซ้ำกันนะครับผมตามดีไซน์แต่ละงานของเราที่ได้คัดสรรได้ทำออกไปนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับผมชิ้นนี้ก็เป็นงานนะครับผมเป็นเขาควายเผือกเช่นกันครับแต่เป็นเขาควายเผือกที่เก่าแล้วนะครับผมที่มาประดับตกแต่ง ใส่งานะครับผมใส่เกล็ดเป็นงางอกใส่ตาพลอยแดงครับเพื่อให้เกิดความสวยงามครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ งานเขาควายเผือกนั้นเรามีหลากหลายนะครับ เราจะคัดสรรหานะครับผมเขาควายที่สวยที่ใสครับ กรรมวิธีต่างๆครับ ขั้นตอนของเราเราต้องนำเขาควายมาอ่ามาฆ่าเชื้อก่อนนะครับผมแล้วก็มาทำพิธี อุทิศส่วนกุศลให้กับควายผมพญาควายที่เราได้นำมาทำเป็นเขาควายเผือกครับกรวดน้ำไปให้สวดมนต์ไปให้เพื่อบารมีบุญกุศลอุทิศไปให้กับสัตว์เหล่านั้นนะครับเมื่อเรานำชิ้นส่วน เขาจากการตายขึ้นมาแล้วก็เอามาทำเป็นวัตถุมงคลน่ะจะได้ไม่เกิดอาถรรพ์หรือว่าไม่เกิดอะไรอาฆาตแค้นจากสัตว์ต่างๆที่เราได้นำเขามาทำวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังส่วนเครื่องรางวัตถุมงคลของขลังนั้น มันมองได้สองแบบอย่างผมทำเป็นเครื่องประดับก็ได้ทำเป็นเครื่องรางของขลังไสยเวทหรือว่าของตกแต่งร่างกายหรือของอาถรรพ์ของอาคม ของแบบ เครื่องรางของขลังก็ได้ ส่วนที่จะให้เข้มขลังนั้นศักดิ์สิทธิ์นั้นหนึ่ง เราก็ได้ทำการแกะเนี่ยเราจะต้องอ่า ลงการสามสิบสองมาลงธาตุต่างๆนะครับผมแล้วก็วิธีการกำเนิดจุติต่างๆแต่ละชิ้นแต่ละงานนะครับผมแล้วก็ที่จะให้สำคัญที่สุดคือหนึ่งท่านใดศรัทธาเกจิอาจารย์ท่านใดหรือว่าทุกท่านมีอาจารย์ส่วนตัวของแต่ละบุคคลก็นำไปให้อาจารย์แต่ละท่านปลุกเสกได้ต่อนะครับงานทุกทุกอย่างนะครับผมผมจะทำการเบิกเนตรมานะผมตั้งแต่ขั้นตอนการขึ้น เป็นตัวเป็นตนเป็นองค์นะครับผม ขึ้นเบิกเนตรใส่ลูกลูกตาน่ะผมก็จะเบิกเนตรมันเป็นงานที่เฉพาะพิเศษสำหรับผมที่ทำเองผมเป็นอาจารย์ด้วยเป็นช่างด้วยเราก็จะมีวิธีการทางไสยศาสตร์ต่างๆหรือว่าทางวิชาคมต่างๆผสมผสานลงไปด้วยในการแกะสลักของทุกชิ้น ของทุกชิ้นทุกอย่างนั้นมวลสารต่างๆน่ะเราก็ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกจากอาจารย์ชื่อดังๆมาหรือว่าเราเข้าพิธีมานะให้เกิดความเข้มขลังขึ้นมาเผื่อผู้ใช้จะได้ ไปเพิ่ม ประสิทธิภาพต่อหรือว่าไปเพิ่มอิทธิฤทธิคุณพุทธคุณต่างๆเนี่ยต่อไปก็ ฝากนะครับงานวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังจากช่อง JZ คาวิครับโดยผมอาจารย์จักรนะครับผมก็จะสร้างวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังขึ้นมา ในในแบบลักษณะเป็นเครื่องรางเครื่องประดับเครื่องรางของขลังก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมครับฝากไปกดติดตามผมด้วยผมก็จะมีแนวทางการแกะสลักงานประเภทต่างๆมาฝากทุกๆท่านให้ชมกันงานพิธีกรรมต่างๆงานจัดสร้างวัตถุมงคลงานเครื่องประดับหรือว่าสถานที่สำคัญทางศาสนาก็ ไปชมกันนะครับผมก็จะมีมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานช่อง JZ คาร์วินนะครับผมสำหรับนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามผลงานกันเดิมตลอดครับผมสวัสดีครับ